สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว มื้อนี้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งเสื้อเด้อค่ะ สิมีเสื้อตัวใหญ่ตัวยักษ์เด้อค่ะมื้อนี้สิพาคนอวบคนอ้วนเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเสื้อ เสื้อไซส์พิเศษค่ะ ของคนที่ว่ารูปร่างอ้วนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเสื้อคนอ้วนมาฝากกันค่ะ อ้วนแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเฮาไปเบิ่งกันค่ะว่าสุดสายวัดแล้วยังบ่พอยังได้บวกเพิ่มอีกไหมค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ
ไซส์คนอวบค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูไซส์คนอวบนะคะ อันนี้หน้าอก หกสิบแปดนะคะ อันนี้หน้าอก หกสิบแปด ค่ะ อันนี้หน้าอก หกสิบแปด ถามว่าอ้วนไหมก็คงไม่อ้วนนะคะ สุดๆ สุดสายวัดเลยค่ะ อันนี้นะ
เอาเก็บหมดแล้วค่ะ
สุดสายวัดค่ะ สุดสายวัดเนาะ เดี๋ยวสิเทียบกับเสื้อใส่ธรรมดาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสิความใหญ่จะใหญ่ขนาดไหน
แค่ไหน
ใส่นุ่มเหนือ ใส่ให้เบิ่งนำค่ะว่านุ่มเหนือตัวแค่นั้นใส่เสื้อไซส์นี้เข้าไป จะเป็นยังไงเนาะ สิตลกหรือสินาฮักเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเสื้ออสมค่ะของท่านประธานนะคะธีรยุทธ์อุทาปา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะส่งมอบแล้วเนาะ เสื้อล็อตนี้ค่ะ สี่สิบกว่าชุดเนาะ พร้อมหมวกค่ะเนาะ อันนี้จะให้ดูความใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวจะให้นุ่มเนื้อใส่ให้เบิ่งค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว หนุ่มเหนือจะทำอะไร
ไซส์ ไซส์พิเศษเศษเศษ
ไซส์พิเศษค่ะ ไซส์พิเศษ เดี๋ยวสิให้หนุ่มเหนือใส่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า จะใหญ่แค่ไหนเนาะ อ่ะใส่เลยค่ะ จะรูดซิปก็ได้ไม่รูดซิปก็ได้เด้อแล้วแต่เจ้า
ใส่เลยค่ะ
<laughs> อันนี้โอ้ซุปเอาเลยบ่ ซุปเอาเลยค่ะใหญ่แค่ไหนบ้างโอ้ โอเค เดี๋ยวดูความใหญ่นะคะว่าใหญ่แค่ไหน โอ้สุดยอด อันนี้คือใส่ใหญ่เนาะ ไซส์ใหญ่ของเราค่ะ สุดสายวัด สุดสายวัดแถมบวกเพิ่มอีกด้วยค่ะ อันนี้เนาะ
อันนี้หก
หน้าอกหกสิบแปดค่ะ อันนี้หกสิบแปดใหญ่แค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะคะ เราไม่หวั่น เราพร้อมที่จะอ้าแขนรับเลยใช่ไหมลูกค้าไซส์ใหญ่ๆนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นคนอ้วนเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นคนอ้วนมากเลยนะ เพราะว่าหน้าอกต้องหกสิบแปดเกือบเจ็ดสิบนะคะไม่ใช่น้ำหนักนะ
อันนี้สั่งตัด สั่งตัดพิเศษ
ฟังดีๆนะ ไม่ใช่น้ำหนักนะคะ หน้าอกนะคะ เจ็ดสิบค่ะเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนอวบคนอ้วนไม่ต้องกลัวนะคะ เพื่อนมีเยอะค่ะเนาะ สั่งจองสั่งตัดเข้ามาที่ร้านเยอะมากเลยนะคะ
สั่งพิเศษได้
แสดงว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมทุกจังหวัดเลย กินดีอยู่ดีอ้วนท้วนสมบูรณ์กันหมดเนาะ นุ่มเหนือใส่บังดูค่ะนะก็สิประมาณนี้ละค่ะ เอาถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย แสงจักหน่อย เนี่ยค่ะ ใส่ใหญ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 ่อีหลี ใส่ได้สองคนพุ่นค่ะ
ค่ะใหญ่มาก
หนุ่มเหนือใส่แล้วตัวเล็กลงนิดเดียวเองอะ เนาะ
อันนี้
อ่ะ
เนี่ยค่ะใหญ่มาก หมุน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  สั่งพิเศษได้ ไซส์พิเศษสำหรับคนพิเศษ เพราะว่าใครใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่เจ้าของนะคะ เสื้อนี้มีเจ้าของนะคะ คนอื่นใส่ไม่ได้
ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่มีให้ บ่อยๆนะคะ ล็อตหนึ่งก็จะมีล็อตแรดมาสองสามคนเนี่ยค่ะ
แรดอะไรคือแรดแรด
ล็อตแรด ล็อตแรดภาษาเหนือวันละคำล็อตแรดทอดแทดเข้ามา
ถอดแล้วนะคะ
ถอดเลยค่ะถอดเลย
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อรพสตนะคะ ของคุณหมอค่ะเนาะ สั่งเข้ามาพร้อมกับอสมบ้านแม่ของล็อตนี้นะคะ มาทั้งตำบลเลยค่ะ ตำบลแม่นาเติงนะคะ อันนี้เนาะ โดยการนำทีมของท่านประธานธีรยุทธ์อุทธาปานะคะ ท่านประธานน่ารักมากเลยค่ะ สั่งให้อสมทั้งตำบลเลย เป็นประธานของอำเภอปายนะคะ ประธานของอสม อำเภอปายค่ะ ท่านธีรยุทธ์นะคะ หรือว่าคุณพี่เกษมของเรานี่เองค่ะ ที่คุ้นเคยกันเนาะ คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะให้ได้เบิ่งกันค่ะ มีเสื้อของคุณหมอด้วย เสื้ออสมด้วยนะคะล็อตนี้ก็จะเตรียมส่งแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สี่สิบ กว่าชุดเนาะ เสื้อพร้อมหมวกค่ะ มีทั้งของอสมและของคุณหมอด้วย คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ